วิธีสร้างสวนน้ำบ่อปลาบนหน้าจอมือถือ นะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นั่นเองคุณผู้ชม สามารถแตะไปเล่นกับปลาได้นะครับปึ๊บเนี่ยครับ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store ปึ๊บ หลังจากนั้นก็แตะที่ช่องค้นหาปึ๊บ แล้วพิมพ์คำว่า Water Garden W A T E R เว้นวรรค G A R D E N แล้วก็กดค้นหาครับ ปึ๊บ แตะที่แอปบ่อปลา Wallpaper ตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นก็ติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแตะคำว่าเปิดปึ๊บ ก็จะได้ในส่วนของบ่อปลาแล้วนะครับจะมีบ่อปลาแล้วก็ปลาคราฟนะครับผมคราวนี้เรามาตั้งค่าพื้นหลังกันเลยนะครับ โดยการแตะไปที่เมนูสามจุดด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ แล้วมาแตะคำว่าการตั้งค่าด้านบน ปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้ด้านบนครับภาพพื้นหลังเราก็แตะเข้าไปปึ๊บ ก็จะมีประเภทภาพพื้นหลังให้เราเลือกนะครับ อ่าเลือกอันไหนก็ได้แต่ว่าอันที่มีลักษณะวงกลมสีฟ้าอยู่ด้านหลังตรงนี้แบบเนี้ยจะต้องเสียเงินนะครับ แต่สำหรับผมนะครับไม่อยากเสียเงินเนาะก็เลือกเอาอันไหนดีเอา อันนี้ละกันอิฐปูนถนนเนี่ยเราก็แตะเข้าไปปึ๊บ หลังจากนั้นก็ back กลับ ปึ๊บ back กลับปึ๊บ ก็จะมากลับเอ่อก็จะกลับมาที่หน้าในส่วนของ wallpaper นะครับ พื้นหลังก็จะเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับคราวนี้เราจะนำไปไว้บนหน้าจอก็แตะคำว่าตั้งค่า wallpaper ครับด้านบน ปึ๊บ ก็จะมี pop up เด้งขึ้นมานะครับตั้งค่า wallpaper ก็จะมีอันแรกหน้าจอหลักอันที่สองหน้าจอหลักและหน้าจอล็อกแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกแบบไหนนะครับผมขอเลือกเป็นหน้าจอหลักอย่างเดียวนะเราก็แตะเข้าไปปึ๊บ โอเคมันก็จะเด้งมาที่ Play Store นะครับแล้วก็กดปุ่ม Home ออกไปปึ๊บ นี่ครับเราก็ได้ในส่วนของ Wallpaper เป็นลักษณะของสวนน้ำบ่อปลานั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้คุณผู้ชม นี่ฮะเราแตะไปก็จะเป็นลักษณะของ น้ำอะไรนะน้ำเป็นแบบน้ำบานๆนะครับแตะเล่นกับตัวปลาได้นะครับ นี่ครับปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีสร้างสวนน้ำบ่อปลาบนหน้าจอมือถือ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับให้กับช่อง NAE FOR YOU ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ